กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะ กลุ่มปั๊มกลุ่มสมาชิกกลุ่ม Pumpy มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาววริศแผงดอน
พูดดังๆหน่อยดังๆหน่อย
สอง นางสาวพิรตาเทพบุญ และสามดิฉันนางสาวณัฐฐากันรู้ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของเรานะคะได้ทำรายงานเรื่องโรคหอบหืดในเด็กนะคะ สาเหตุที่ทำรายงานเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าโรคหอบหืดนะคะ เป็นโรคที่เกิดขึ้นได้นะคะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะ เป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมนะคะ แล้วก็เกิดจากมลภะมลพิษรอบตัวนะคะ ซึ่งจะทำให้เด็กนะคะ ได้สูดควันหรือว่าสารพิษเข้าไปนะคะ ซึ่งจึงทำให้ผู้ปกครองนะคะต้องรู้จักวิธีแก้ปัญหานะคะ จากการรักษา เนื่องจากโรคหอบหืดนะคะ เป็นโรคเรื้อรังนะคะ ที่ต้องอาศัยการดูแลด้วยตนเอง และผู้ป่วยเด็กผู้ปกครองต้องรู้จักดูแล ควรมีความเข้าใจในการดำเนินของการเป็นเป็นไปของโรคนะคะ ค่ะ อาการ อาการจะมีการเกร็งตัวของหลอดลมในปอด หายใจลำบาก มีเสมหะในหลอดลม มีเสียงขณะหายใจ มีอาการขาดอากาศหายใจ หายใจไม่ออก การรักษานะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้เสมหะไม่เหนียว และควรปฏิบัติตามการรักษาของแพทย์ค่ะ
ค่ะการป้องกันโรคนะคะหนึ่งพยายามหลีกเลี่ยงมลพิษในบ้านและชุมชนค่ะสองส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสามเดือนแรกหลังคลอดค่ะเด็กที่เป็นโรคหอบหืดนะคะควรได้รับการรักษาโดยใกล้ชิดจากแพทย์และเพื่อป้องกันการไม่ให้เป็นโรคอีกนะคะควรกินยาแก้หอบหืดและยาขยายหลอดลมและควรให้เด็กออกกำลังกายโดยการว่ายน้ำเพราะจะช่วยให้บริหารปอดเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ กลุ่มกลุ่ม Pumpy นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ